เสียงธรรมชาติ บรรยากาศสดใส ณ ท้องทุ่ง วัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง มีเพลงบรรเลงขับกล่อมทั้งคืนทั้งวัน <laughs> สุขสันต์สบายใจ ฟังแล้วเพลิดเพลิน จำเริญใจ ชมธรรมชาติสุขใจ หลังฝนตก จากท้องทุ่งนาก็เข้าสู่หมู่บ้าน เส้นทางสายบิณฑบาตทุกเช้า วันนี้ก็เงียบเหงาเช่นเคย เช้าๆ ก็จะเงียบเงียบ วันนี้ฝนตกก็ยิ่งเงียบใหญ่ <laughs> เนื่องจากมีแต่ผู้เฒ่านะ อายุเกิน 60 ขึ้นไป <laughs> อยู่บ้านกัน เฝ้าบ้านกัน เฝ้าบ้าน ลูกหลานก็ไปทำงานในเมือง เด็กๆ ก็ไปเรียนหนังสือในเมืองหมด น้องเจนเจน เจนเจนมาแล้วหรือ <laughs> ย่องมาหลวงปู่ไม่เห็น แอบมาข้างหลังหลวงปู่นี่ เป็นแอบตรงไหนมาลูก นอนในศาลาหรือ นอนในศาลาหลวงปู่ไม่เห็นเลย ตัวเปียกไหม ไม่เปียกเนาะ ตัวไม่เปียกแต่ว่านอนอุ่นดี นอนกะดินอุ่นนะแม่ ฝนตกก็ไม่หนาวนะ นอนดินอุ่น รีบเดินนำหน้าหลวงปู่ไปแล้ว ระวังรถนะ เดินริมๆ วันนี้รถเงียบหน่อยนะ ไม่ค่อยมีอะไร เดินริมๆ เจ้านะ ตรงแล้ว เดินริมๆ แล้ว เอา ลงไปเลิกตกกันแล้วนะ ฉี่เหรอ <laughs> ฉี่เหรอ ตกคลอง เจนเจน ระวังรถริมๆ นี่ ฝนตกทุกอย่างก็จะเงียบๆ นะ รถรานี้ก็ไม่มี หน้าตลาดก็ไม่มีรถจอดแล้วครับ แม่ค้าก็มีมาขายนิดหน่อย คนซื้อก็ <laughs> ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีนะ รถว่างๆ ฝนตกเนาะ ไปไหนก็ลำบาก ก็ไม่ค่อยอยากออกไปไหนกัน ด้านในนู้นในตลาดก็มีแม่ค้ามาเหมือนกัน แต่ก็ไม่เหมือนทุกวันนะ ทุกวันจะเยอะกว่านี้ นี่จะเงียบๆ แผงขายของก็ว่างๆ ถ้ามีแม่ค้าไม่มีลูกค้า สินค้าก็ขายไม่ได้ก็ต้อง <laughs> ขนกลับบ้าน เตรียมมาขาย แต่ขายไม่ได้ก็ต้องเอากลับ ของบางอย่างถ้าเอากลับไปแล้วไม่ได้ขายก็เสีย ฉะนั้นช่วงหน้าฝนนี่ก็ลำบากนะ ทำอะไรเนาะ ก็ต้องกะคาดคะเนว่าสินค้าเราจะขายได้แค่ไหน คนจะซื้อแค่ไหน ถ้าเราเตรียมไว้เยอะ ไม่มีลูกค้ามาซื้อก็ของเหลือเสียของนะ บางอย่างของบางอย่างมันต้องมีอายุ วันหนึ่งก็หมดอายุแล้วนะ ก็เสียไป ฉะนั้นอาหารการกินที่จะทำมาขายก็ต้องทำวันต่อวัน วันหนึ่งจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละวัน ทุกอย่างก็จะมีการคาดคะเน การคาดการณ์ไว้ว่าจะปริมาณการค้าขายจะได้ดีประมาณไหน เจนเจนก็ขาวขาว <laughs> เจนเจนกับเพื่อนสาวกินอาหารลูก พื้นเปียกอะ พื้นเปียกหลวงปู่สั่งให้ไว้หน่อยเดียวนะเปียก อาหารเปียกถ้าไม่กินเปียกก็เสียของแล้ว กินเลยนะ กินให้หมดเลยนะ ขาวเจ้าขาว เจ้าขาวกับน้องเจนเจน น้องเจนไม่กินเหรอลูก เออ เจนไม่กิน กินจะเดินไปไหน ฮะ ไม่กินเดี๋ยวผอมนั่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวจะผอมแล้ว กินแล้ว กินแล้วเลย กินได้ไหม นี่ กินได้ ไม่อยากกินอาหารเลย ไม่ชอบกินอาหารเม็ดละ จะกินอะไร กินไก่เหรอ ไก่ต้ม <laughs> ขาวกินไปแล้ว เร็วๆ อ้าว ขาวก็ไม่กินเหมือนกัน โอ้ กินเลยนะ กินเยอะๆ ลูก กินเลย กินเลย จับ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 เลยกัน กินกับกับเลย กินเร็วๆ กินแล้วก็เดินเข้าร่มนะ เดี๋ยวฝนจะตกเปียก ตอนนี้ถนนเปียกอยู่เลย ฝนหยุดชั่วคราว กินเลย กินเลย เออ กินแล้ว เคี้ยวดีๆ หน่อย เคี้ยวคาย เคี้ยวคายทำไม ท่านผู้ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ไม่มีใครใส่บาตรแล้ว เราก็หาซื้อของไป ซื้อของไปฉันนะ มีแม่ค้า แต่ไม่มีคนลูกค้า จะช่วยอุดหนุนแม่ค้านะ ซื้อปลา ซื้อไก่ เตรียมไว้นะ ไปกินไปฉัน